บ้านบ้านว่านตำบล บ้านว่านอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับพี่น้องไปครับไปรับชมกันอีกเฮ้า ดูกันอีก ยกห้าครับทีนี้เอาขึ้นไลฟ์อีกแล้ว ยกห้าแล้วจะซูมไม่ให้ครับ นั่น โอ้โดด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 มาถึงก็โดดเลยโดดโชว์กล้องเลยครับ โดดโชว์กล้องเลยพี่น้องอา โดดโชว์กล้องเลย เอาเอา ฮึบฮึบฮึบลุ้นลุ้นน้ำเพลินลุ้นน้ำเพลินเฮาเฮาลุ้นน้ำเพลิน
โอ้ยจะเขาว่าเล่นด่างวะ
ลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้นอึบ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  ลุ้นน้ำเพลินนะเฮา
เจ๊เจ๊มาเด้อ
ลุ้นน้ำเพลินเรียบร้อย อืม จือวะนะ จือวะอืม
แม่จับมาได้อันนี้
อ่าจือวะจือวะวะเนี่ย
สิไม่ได้ใส่เด้อนี่
อืมจือวะ
เอาเก็บไว้นี่ เนี่ยแม่หมานแล้วเด้อ
อืม อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินนะครับพี่น้องบุ๊กบุ๊ก เมื่อกี้ได้ถ่ายไหมผมไม่ได้ถ่ายเลยกำลังขึ้นไลฟ์อยู่ก็เลยจับใส่ไลฟ์เลย มาดูน้อยหลายนะ
เอาของไปเก็บก่อนเผื่อ ขโมย
ครับ
หาช็อตเด็ดก่อน
ผมสลัดออกหมดแล้วดิ
ท่านอย่าสุยวะ
ไม่แล้วครับผมมีอยู่ที่รถอยู่ อ๋อเสียน้อยครับนั่นเป็นหอบแหมานั่นเสียน้อยดูเพิ่นหวานแห เสียน้อยผม เสื้อเขียวเสื้อเขียว หางแหละ เอ้ยเอ้ยอยู่สัน เสียนแห มาครับมารับชมกันลงบัตรจับปลาบ้านว่านครับ ตำบลบ้านว่านอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย โอ้ลุนน้ำเพลินช็อตหัวคลิปเมื่อกี้นี่ มวนครับมวนมวน กุบกับกุบกับอยู่ ปลาน่ะ <laughs> ลุ้นพ่อกับลูกลอยน้ำ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ จวด ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้น ตอนนี้กำลังลุ้นแหปากนูนครับกำลังดึงขึ้นอยู่นะ กำลังสาวขึ้นอยู่ เสื้อสีดำ ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันลุ้นลุ้นลุ้น อ้าวกินที่โชว์กล้องเลยขึ้นไลฟ์ปุ๊บโชว์กล้องเลยโดดดอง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  ฮึบ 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 หืม ครับดูได้หลายมุม ดูได้หลายมุมโน้นด่างโน้นไอ้ปลาหลุดซ้ำ ปลาลอยหนีซ้ำ ลุ้นสองยายนี่กันมาลุ้นสองยายนี่กัน โน่นครับหนองกว้างมากพี่น้องเอ้ยหนองกว้างกว้าง นู่นนู่นนู่นเห็นไหม ลุ้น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 เพื่อนเพื่อนลุ้นน้ำเพื่อนฮึบฮึบ ทางไหนไอ้ก็ทางไหนไอ้ก็ทางไหนไอ้ก็ทางไหนไอ้เราหันทางไหนไอ้ ทางไหนไอ้ เฮ้ยช็อตปลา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 พี่น้องปลา เสียงหวานเลยปลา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  ฮึบฮึบมันตักกระดุ้งตักตักฮึบตัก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 ไหมตัก ตักยังมาถึงตัก ตักเฮ้ย ลุ้นลุ้นน้ำเงินอีก ฮึบฮึบเรียบร้อยพี่น้องลงไปแล้ว ลุ้นลุ้นน้ำเงินมวน ลุ้นน้ำเงินลุ้นน้ำเงิน โอ้ ฮึบ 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 อืม อืมอย่างอ่ะเอออยู่แก้ว กล้องก็เลยจะจับไม่ถูกเลย สองกล้องสามกล้องห้อง ข้างในฮึบฮับเราก็จะพาไปดูกันข้างในฮึบฮับ ฮึบฮับฮึบฮับข้างในฮึบฮับอีก ลุ้นยายนี่ก่อนลุ้นยายนี่ก่อนลุ้นยายนี่ก่อนฮึบ ฮึบอืมอืม อืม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 ปลาปลาปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรปลาอะไรมันอืมเรียบร้อยฮึบจับเอาแล้วบาทนี้ <laughs> ไม่ตักแล้วครับพี่น้อง ฮึบเรียบร้อยใส่คองแล้วเรียบร้อย ไอ้ลุ้นกันไปเรื่อยๆเฮา หมุนไปเรื่อยๆเฮา มองไหนเพิ่นยกเฮาก็จะให้เบิ้งไปเรื่อยๆตัวเฮา ฮึบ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 ดูยายนี่ยายนี่หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน โน่นนะครับหนองยาวขึ้นไปนู่นเลย เห็นไหม จับกล้องใหม่ก่อนเด้อพี่น้องขอโทษขอโทษขอโทษ หันมาอีกมองที่เพิ่ม ตรงนั้นเป็นช่วงน้ำลึก โอ้น้ำลึกขนาดนั้นเพื่อนยังยกกระดุงได้อีกอะโคตรเก่งอะ ดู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 เพื่อนยกกระดุง น้ำลึกกันนะ นั่นนะ ดูน้ำ ดูน้ำพี่น้องดูน้ำดูน้ำเพื่อนยกกระดุงได้อยู่ ลุ้นน้ำเพื่อนหน่อยดูลุ้นน้ำเพื่อนหน่อยดู โอ้โทษโทษโทษ ลุ้นน้ำเพื่อนหน่อยดู ดูกระดุงด่างนะครับ ยก ยก ดูดูดูคนยกกระดุง น้ำลึกขนาดนั้นปื๊ดโทษ โทษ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 น้ำลึกแค่คอเพื่อนยังยกได้ โอ้โทไปไปไปเราจับเพื่อนสักหน่อยก่อน เอา น้ำลึกกว่านั้นเพื่อนยังยกได้โอ้สุดยอดเลย เมืองน้ำเลยดูนะพี่น้องโอ้น้ำลึกขนาดนั้นเพื่อนยังหลองยกกระดุงเซ้ย น้ำลึกอยู่ด้วยครับนะ มันไม่ตื่นๆเนี่ย โอ้มันเสียนจริงๆเนาะ สุดยอดเลย ลุ้นก่อนลุ้นลุ้นลุ้นเพื่อนยกรอบหนึ่งก่อนเด้อ ลุ้นน้ำเพื่อนนี้ก่อน เดี๋ยวทางไงวิวายเราจะเอาไปให้ดูครับ นะน้ำท่วมคอมันยังยุบได้เสย โอ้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  ยกได้เสย เก่ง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 พี่น้องเก่ง เก่งน้ำแค่คอด้วยนะ โอ้เป็นยกได้เสยพี่น้อง ไปไปเราหาจับมุมอีก มองไหนยกมองไหนยกมองไหนยก ยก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 คุณยายนี่ยกยกยกลุ้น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 ไปน้ำคุณยายลุ้นไปน้ำคุณยายลุ้นไปน้ำคุณยายลุ้นไปน้ำคุณยายอึ๊บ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  เกือบเด็ดพี่น้องเกือบเด็ดเกือบเด็ด เกือบเด็ด เกือบเด็ด ครับครับ อืมนี่ครับฝากช่องด้วยนี่นะครับ ช่องกบสายป่าครับพี่น้องนี่นี่เพิ่นจะลงน้ำแล้วเดี๋ยวจักหน่อยผมจะลงไปแล้วครับ
ลุยแล้วครับลุยแล้วครับ
นี่ ฝากช่องเลยเด้อช่องกบสายป่านะครับพี่น้อง ผ่าละเพิ่นลงละลุยละ จักหน่อยผมก็จะไปลุยน้ำเพิ่นคือกันแหละยังไม่ทันลอยลง นะนะ นะ นั่นไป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  ไป ไป สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ no comment เด้อเพราะว่า ไอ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  อ่ามองไม่เห็นเลยเพราะว่าแสงเข้าไปแล้ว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 โอ้ปลาใหญ่โอ้นู่นปลาใหญ่นู่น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 ซูมไปดูพี่น้องซูมไปดูใหญ่อีหลีใหญ่อีหลีโอ้ใหญ่อีหลีนู่นน่ะเสื้อส้มอ่ะช่วยกันอยู่นู่นน่ะภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยเสื้อส้มน่ะช่วยกันน่ะโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ปลาใหญ่พี่น้องปลาใหญ่ปลาใหญ่เพิ่นไปช่วยกันแล้วนู่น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 ปลาใหญ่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 อ๋อตัวบักใหญ่เลยตัวบักใหญ่เลยเสื้อสีส้มมันมันไปช่วยกันแล้วโอ้ใหญ่อีหลีปลาโอ้ตัวบักใหญ่เลยอ๋อเมื่อกี้ตัวบักใหญ่เลยลุ้นลุ้นน้ำเพิ่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาม่วนน้ำกันไปเดี๋ยวจะลงไปดูใกล้ๆเลยฮอจะไปหาลงน้ำเล่นน้ำแล้วนี่ฮ้อนละฮ้อนละเริ่มฮ้อนละอ้ายเริ่มฮ้อน โอ้ Hi hello hello only one ครับผม thank you หิวป่ะยะ ครับ